เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าในทวีปยุโรปมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับทวีปยุโรปให้มากขึ้นกันนะคะ ทวีปยุโรปมีพื้นที่ประมาณ สิบล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น ตารางกิโลเมตร มีพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นลำดับที่หกของโลก มีประชากรประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านคน เป็นทวีปที่อยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกับทวีปเอเชีย โดยจะเรียกรวมกันว่ายูเรเซีย ซึ่งจะมีเทือกเขาอูราลและแม่น้ำอูราลเป็นตัวแบ่งเขต การแบ่งเขตภูมิภาค ยุโรปเหนือ นอร์เวย์ สวีเดน ฟินแลนด์ เดนมาร์ก ไอซ์แลนด์ ลัตเวีย เอสโตเนีย ไอร์แลนด์ ลิทัวเนีย สหราชอาณาจักร ยุโรปตะวันตก ฝรั่งเศส เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก โมนาโก ยุโรปกลาง เยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย ลิกเตนสไตน์ ภูมิภาคยุโรปตะวันออก โปแลนด์ เช็ก สโลวาเกีย ฮังการี บัลแกเรีย โรมาเนีย ยูเครน เบลารุส รัสเซีย มอลโดวา ภูมิภาคยุโรปใต้ โปรตุเกส สเปน อันดอร์รา อิตาลี ซานมาริโน นครรัฐวาติกัน มอลตา กรีซ ยิบรอลตาร์ มาซิโดเนีย เซอร์เบีย มอนเตเนโกร บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา แอลบาเนีย โครเอเชีย สโลวีเนีย ลักษณะทางกายภาพของทวีปยุโรป พิกัดทางภูมิศาสตร์ของทวีปยุโรป ตั้งอยู่ระหว่างละติจูด สามสิบหก องศาเหนือ ถึง เจ็ดสิบเอ็ด องศาเหนือ และลองจิจูด เก้า องศาตะวันตก ถึง หกสิบหก องศาตะวันออก ทวีปยุโรปมีพื้นที่ทั้งหมดอยู่เหนือเส้น Tropic of Cancer ซึ่งอยู่ในเขตอากาศอบอุ่นเหนือเกือบทั้งหมด ยกเว้นตอนเหนือสุดของทวีปเท่านั้น ทวีปยุโรปมีพื้นที่ทั้งหมดอยู่เหนือเส้น Tropic of Cancer ซึ่งอยู่ในเขตอากาศอบอุ่นเหนือเกือบทั้งหมด ยกเว้นตอนเหนือสุดของทวีปเท่านั้นที่อยู่ในเขตอากาศหนาวเหนือ อาณาเขตติดต่อของทวีปยุโรป ทิศเหนือติดต่อกับมหาสมุทรอาร์กติก ทิศตะวันตกติดต่อกับมหาสมุทรแอตแลนติก ทิศตะวันออกติดต่อกับทวีปเอเชีย ทิศใต้ติดต่อกับทะเลแคสเปียน เทือกเขาคอเคซัส ทะเลแดง ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ลักษณะภูมิอากาศของทวีปยุโรป ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อลักษณะภูมิอากาศของทวีปยุโรป หนึ่ง ทำเลที่ตั้ง ทวีปยุโรปอยู่ในช่วงละติจูดที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเหนือ ส่วนใหญ่พื้นที่ของทวีปยุโรปเป็นที่ราบเนินเขา หุบเขา ที่สูง ภูเขา ตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือและภาคใต้ สอง ลมประจำ ลมประจำที่พัดผ่านทวีปยุโรป เป็นลมตะวันตก พัดจากมหาสมุทรแอตแลนติก เข้ามาทางตะวันตกของทวีป ทำให้มีฝนตกชุก ส่วนทางตะวันออกของทวีป ฝนจะตกน้อยลง สาม กระแสน้ำ มหาสมุทรแอตแลนติกได้รับอิทธิพลของกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีม ที่ไหลผ่านมหาสมุทรแอตแลนติก เรียกว่ากระแสน้ำอุ่นแอตแลนติกเหนือ ไหลเข้าสู่ชายฝั่งของเกาะบริเตนใหญ่ สี่ ความใกล้ไกลทะเล ทวีปยุโรปมีชายทะเลเว้าแหว่งมาก มีลักษณะเป็นแผ่นดินที่โอบล้อมด้วยผืนน้ำเกือบรอบ เรียกว่าคาบสมุทร ได้แก่ คาบสมุทรสแกนดิเนเวีย คาบสมุทรจัตแลนด์ คาบสมุทรไอบีเรีย คาบสมุทรแอเพนไนน์ บริเวณคาบสมุทรเหล่านี้มีทะเลอยู่หลายแห่ง ทำให้อิทธิพลของทะเลสามารถแทรกเข้าไปในแผ่นดินได้อย่างกว้างขวาง เขตภูมิอากาศของทวีปยุโรป แบ่งออกเป็นทั้งหมด เจ็ด เขตภูมิอากาศ เขตภูมิอากาศแบบขั้วโลกหรือทุนดรา ลักษณะภูมิอากาศเป็นเขตที่มีอากาศหนาวจัดในฤดูหนาวเป็นระยะเวลานาน มีฤดูร้อนสั้นๆ มีหิมะและน้ำแข็งปกคลุมเกือบทั้งปี บริเวณที่พบชายฝั่งภาคเหนือคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย พืชพันธุ์ธรรมชาติได้แก่สาหร่าย ตะไคร่น้ำ ดอกอาร์กติก เขตภูมิอากาศแบบกึ่งขั้วโลกหรือไทกา ลักษณะภูมิอากาศในฤดูหนาวมีอากาศหนาวเย็น ในฤดูร้อนอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส บริเวณที่พบตอนกลางของคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย พืชพันธุ์ธรรมชาติได้แก่ต้นสปรูซ ต้นเฟอร์ เขตภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้น ลักษณะภูมิอากาศในฤดูร้อนมีอากาศร้อนจัด แต่ได้รับอิทธิพลจากทะเล จึงทำให้มีฝนตกชุกตลอดทั้งปี ไม่มีฤดูแล้งที่เด่นชัด บริเวณที่พบภาคตะวันออกเฉียงใต้ของทวีป พืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นป่าไม้ผลัดใบและป่าไม้ผลัดใบผสมป่าสน เขตภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้นภาคพื้นทวีป ลักษณะภูมิอากาศในฤดูหนาวอากาศค่อนข้างหนาวเย็นเป็นเวลานาน ส่วนในฤดูร้อนจะมีอากาศที่อบอุ่น บริเวณที่พบยุโรปตะวันออก พืชพันธุ์ธรรมชาติ ต้นโอ๊ก ต้นเมเปิล เขตภูมิอากาศแบบภาคพื้นสมุทรชายฝั่งตะวันตก ลักษณะภูมิอากาศ มีอากาศอบอุ่นชื้นตลอดปี ฤดูหนาวอากาศไม่หนาวจัด มีลมประจำตะวันตกพัดผ่านทำให้มีฝนตกชุก บริเวณที่พบชายฝั่งตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือของทวีป พืชพันธุ์ธรรมชาติ ได้แก่ต้นบีช ต้นเฮมล็อก เขตภูมิอากาศแบบกึ่งทะเลทรายแถบอบอุ่น ลักษณะภูมิอากาศมีลักษณะอากาศที่ค่อนข้างแห้งแล้ง มีฝนตกน้อย บริเวณที่พบตอนกลางของคาบสมุทรไอบีเรีย ตอนเหนือของทะเลดำและทะเลแคสเปียน พืชพันธุ์ธรรมชาติได้แก่ทุ่งหญ้าสเตปป์ เป็นพวกหญ้าที่เจริญเติบโตได้ดี เขตภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน ลักษณะภูมิอากาศ ฤดูร้อนจะร้อนและแห้งแล้ง ฤดูหนาวจะมีอากาศอบอุ่นและมีฝนตก บริเวณที่พบชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และชายฝั่งคาบสมุทรบอลข่าน พืชพันธุ์ธรรมชาติได้แก่ต้นโอ๊ก ต้นคอร์ก ส้ม องุ่น ทรัพยากรธรรมชาติของทวีปยุโรป ทวีปยุโรปมีพื้นที่ที่น้อยแต่ก็มีทรัพยากรธรรมชาติชนิดต่างๆอยู่อย่างมากมาย เช่น ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ ป่าไม้และสัตว์ป่านานาชนิด แร่ต่างๆ ทั้งถ่านหิน น้ำมันดิบ และก๊าซธรรมชาติ ทรัพยากรดิน พื้นที่ของทวีปยุโรปส่วนใหญ่มีความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติสูง เป็นดินที่เหมาะแก่การปลูกข้าวโอ๊ต ข้าวบาร์เลย์ ข้าวไรย์ และมีการปลูกหัวผักกาดหวานและปอแฟกเป็นพืชสำคัญ ทรัพยากรป่าไม้ ลักษณะของป่าไม้ในทวีปยุโรปเป็นป่าไม้เนื้ออ่อนและป่าไม้เนื้อแข็ง แหล่งป่าที่สำคัญของทวีปยุโรปอยู่ในประเทศสวีเดน ฟินแลนด์ ซึ่งเป็นประเทศผลิตไม้ที่สำคัญ ทรัพยากรแร่ธาตุ ทวีปยุโรปมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ แร่ธาตุที่สำคัญได้แก่เหล็ก ถ่านหิน ประเทศผู้ผลิตที่สำคัญ ประเทศอังกฤษ ประเทศนอร์เวย์ ทรัพยากรน้ำ แม่น้ำสายหลักของทวีปยุโรป ได้แก่ แม่น้ำไรน์ แม่น้ำแซน แม่น้ำลัวร์ แม่น้ำดานูบ และแม่น้ำวอลกา ลักษณะทางเศรษฐกิจของทวีปยุโรป เกษตรกรรม ทวีปยุโรปมีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่และแรงงานทางภาคการเกษตร แต่มีการใช้เครื่องมือสมัยใหม่และเครื่องจักรกลเข้ามาช่วย เกษตรกรรมของทวีปยุโรปมีลักษณะดังนี้ ด้านการเพาะปลูก ยุโรปนับเป็นทวีปที่มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเกษตรกรรมเป็นอย่างมาก เพราะสามารถใช้เครื่องมือ เครื่องจักรกลแทนแรงงานคน และยังใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาจัดการกับการผลิตทางการเกษตร ยังมีการดูแลรักษาดินอย่างมีประสิทธิภาพ มีการคิดค้นวิธีและเทคนิคต่างๆ ที่ช่วยเสริมเพิ่มผลผลิตโดยไม่ทำลายธรรมชาติ พืชที่ปลูกโดยส่วนมากอยู่ในกลุ่มธัญพืช ได้แก่ ข้าวสาลี ข้าวบาร์เลย์ ข้าวโอ๊ต ข้าวโพด และมันฝรั่ง แหล่งเพาะปลูกที่สำคัญได้แก่ บริเวณที่ราบด้านตะวันตกตอนกลางของยุโรป การเลี้ยงสัตว์ ลักษณะของการเลี้ยงสัตว์ มักทำเป็นฟาร์มขนาดใหญ่แบบฟาร์มปิด ควบคุมคุณภาพบางส่วน เลี้ยงควบคู่ไปกับการเพาะปลูก ในลักษณะเกษตรแบบผสมผสาน มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วย เช่น การคัดเลือกพันธุ์ การผสมเทียม การติดตามอัตราการเจริญเติบโตของสัตว์เลี้ยง การแปรรูปผลผลิต สัตว์เลี้ยงที่สำคัญของทวีปยุโรปได้แก่ โคนม และโคเนื้อ การทำการประมง เป็นอาชีพที่สำคัญของชาวยุโรป เนื่องจากมีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวย มีแหล่งปลาชุกชุม มีเทคโนโลยีและอุปกรณ์ที่ทันสมัย รวมถึงมีความรู้ความสามารถ แหล่งปลาชุกชุมของทวีปยุโรปอยู่ในเขตดอกเกอร์แบงก์ ที่ทะเลเหนือ ห่างจากฝั่งประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร เป็นแหล่งที่มีแพลงก์ตอน ซึ่งเป็นอาหารของสัตว์น้ำ ไหลมากับกระแสน้ำชายฝั่ง ปลาที่สำคัญ ได้แก่ ปลาคอด ปลาเฮริ่ง ปลาแมคเคอเรล ปลาแฮดด็อก การทำป่าไม้ ป่าไม้ในทวีปยุโรปเป็นป่าไม้ที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี มีการลงทุนในกิจการปลูกป่าอย่างแพร่หลาย การทำป่าไม้มีมากในเฉพาะยุโรปเหนือเท่านั้น เป็นพื้นที่ของป่าสน ส่วนประเทศรัสเซีย ถึงแม้มีพื้นที่ป่าเป็นจำนวนมาก แต่การทำป่าก็ยังไม่ได้รับความแพร่หลาย เนื่องจากเส้นทางการขนส่งลำเลียงไม่สะดวกและมีต้นทุนสูง การทำป่าไม้ในประเทศฟินแลนด์ นอร์เวย์ สวีเดน เน้นเพื่อการค้าขาย มีการปลูกป่าหมุนเวียนเพื่อนำไปทำเยื่อของกระดาษ การทำเหมืองแร่ แร่เศรษฐกิจที่สำคัญในทวีปยุโรปได้แก่ ถ่านหิน เหล็ก การทำเหมืองแร่ในทวีปยุโรปมีทั้งบนดินและเหมืองใต้ดิน โดยมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยในการขุดเจาะและสำรวจ ทวีปยุโรปเป็นทวีปแรกที่มีการขุดแร่เพื่อนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม การทำอุตสาหกรรม ทวีปยุโรปโดยเฉพาะยุโรปตะวันตก มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านอุตสาหกรรมและแพร่หลายมาก จนกล่าวได้ว่าทวีปยุโรปสามารถผลิตสินค้าอุตสาหกรรมได้เกือบทุกชนิด ส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่ใช้เทคโนโลยี อุตสาหกรรมที่สำคัญ ได้แก่ การถลุงเหล็ก การผลิตเหล็กกล้า เครื่องจักรกล รถยนต์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องนุ่งห่ม และเสื้อผ้า การคมนาคมของทวีปยุโรป ทวีปยุโรปมีระบบเส้นทางคมนาคมขนส่งกระจายเป็นโครงข่ายเหมือนกับใยแมงมุม ครอบคลุมอยู่ทั่วทั้งทวีป โดยเฉพาะยุโรปตะวันตกและยุโรปใต้ ระบบขนส่งของทวีปยุโรปมีประสิทธิภาพมาก ทั้งทางบก ทางอากาศ และทางน้ำ การคมนาคมทางบก เส้นทางถนนในทวีปยุโรปเป็นทางหลวงซูเปอร์ไฮเวย์ขนาด สี่ และ แปด ช่องทางการจราจรส่วนใหญ่ มีโครงข่ายเชื่อมโยงกันระหว่างเมืองต่อเมือง ประเทศต่อประเทศ เป็นระบบเดียวกัน สามารถใช้สัญจรได้ตลอดทั้งปี ถนนสายหลักเชื่อมต่อกันระหว่างประเทศ การใช้บริการรถไฟ เส้นทางรถไฟของทวีปยุโรปเป็นรางมาตรฐานแบบเดียวกันทั้งทวีป ทำให้สามารถเดินรถเชื่อมต่อระหว่างประเทศต่างๆได้ การคมนาคมทางอากาศ เส้นทางการขนส่งทางอากาศแพร่หลายทั่วทั้งทวีป เนื่องจากประชากรมีฐานะที่ดี รวมทั้งการทำธุรกิจอย่างกว้างขวาง ทำให้การเดินทางโดยสายการบินสะดวกประหยัดเวลา ทำให้สายการบินหลายแห่งคับคั่งมาก เช่น กรุงลอนดอน กรุงปารีส และประเทศต่างๆ ในทวีปยุโรปมีสายการบินประจำชาติ บินเชื่อมต่อกับประเทศต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกทวีป การคมนาคมทางน้ำ ทวีปยุโรปส่วนใหญ่ใช้ในกิจการค้าและอุตสาหกรรม โดยบรรทุกสินค้าที่มีปริมาณน้ำหนักมาก ใส่เรือลำเลียงมาทางแม่น้ำสายหลักที่ไหลผ่านเขตอุตสาหกรรม และเขตพาณิชยกรรม นอกจากนี้ยังมีการเดินเรือพาณิชย์แล่นเชื่อมกับประเทศต่างๆทั่วโลก ลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรมของยุโรป ทวีปยุโรปมีประชากรเป็นอันดับสองของโลก ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวผิวขาว มีหลายเชื้อชาติ หลายภาษา แบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มนอร์ดิก มีรูปร่างสูงใหญ่ ตาสีฟ้า ผมสีทอง ผิวเกลี้ยง กะโหลกศีรษะค่อนข้างยาว ประชากรส่วนใหญ่อาศัยอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปยุโรป โดยเฉพาะคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย ได้แก่ประเทศเดนมาร์ก นอร์เวย์ สวีเดน กลุ่มอัลไพน์ มีรูปร่างปานกลางค่อนข้างเตี้ย มีผมและตาสีน้ำตาล กะโหลกศีรษะค่อนข้างกลม อาศัยอยู่ทางแถบภูเขาของประเทศฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี และภาคเหนือของสเปน กลุ่มเมดิเตอร์เรเนียน มีรูปร่างไม่สูงใหญ่ ผมสีดำ ตาสีดำ กะโหลกศีรษะค่อนข้างยาว ผิวคล้ำกว่าพวกนอร์ดิก อาศัยอยู่ทางภาคใต้ของทวีปยุโรป ได้แก่ประเทศสเปน อิตาลี และกรีซ กลุ่มแลบและบอลติกตะวันออก มีรูปร่างไม่สูงใหญ่ ตาสีฟ้า อาศัยอยู่บ้านสวนยุโรปเหนือ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ทางยุโรปตะวันออก ด้านภาษา ภาษาที่ใช้ในทวีปยุโรปเป็นตระกูลภาษาอินโด ยูโรเปียน ซึ่งแบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มภาษาโรแมนซ์ กำเนิดจากภาษาละติน ประชากรของทวีปยุโรปใช้ภาษานี้ ได้แก่ ประชากรของประเทศอิตาลี สเปน ฝรั่งเศส โปรตุเกส และโรมาเนีย กลุ่มภาษาเยอรมนิกหรือทิวโทนิก นิยมใช้กันในประเทศอังกฤษ ประเทศเยอรมัน กลุ่มภาษาสลาวิกหรือกลุ่มภาษาสลาฟ ประชากรของทวีปยุโรปใช้ภาษานี้ในประเทศยุโรปตะวันออก ประเทศในคาบสมุทรบอลข่าน ประเทศลัตเวีย เอสโตเนีย ลิทัวเนีย ยูเครน และรัสเซีย ด้านศาสนา ชาวยุโรปส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามนิกาย นิกายโรมันคาทอลิก เป็นศาสนาของผู้ใช้ภาษาละติน ประชากรส่วนใหญ่ในยุโรปใต้นับถือ นิกายโปรเตสแตนต์ เป็นศาสนาที่แยกออกมาจากนิกายโรมันคาทอลิก นับถือกันในสแกนดิเนเวีย นิกายออร์โธดอกซ์มีอิทธิพลอย่างยิ่งในดินแดนภาคตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน การเมืองการปกครอง ระบอบการปกครองของทวีปยุโรปจะเห็นได้เด่นชัดอยู่สองระบอบคือ หนึ่ง ระบอบประชาธิปไตย ใช้กันทางแถบยุโรปเหนือ ยุโรปใต้ ยุโรปกลาง แบ่งออกเป็นสองรูปแบบคือ แบบมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้แก่ สหราชอาณาจักร สเปน สวีเดน นอร์เวย์ สอง แบบที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข ได้แก่ ฝรั่งเศส เยอรมนี ไอร์แลนด์ อิตาลี สอง ระบอบคอมมิวนิสต์ ใช้กันในกลุ่มประเทศยุโรปตะวันออก เช่น รัสเซีย